สวัสดีค่ะกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ วันนี้มีรายการพระเครื่องจากสนามพระเครื่องวันนี้วันพุธนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชาวันนี้น้องขออนุญาตเปิดพาราให้พี่ๆได้รับชมกันทีละ1องค์กันไปเลยนะ สงสัยตรงไหนอยากดูรูปเพิ่มเติม add ID LINE มาได้เลยนะคะ พร้อมให้พี่ๆได้รับชมภาพหน้าหลังชัดๆหรือตรงไหนที่พี่ๆอยากรับชมสามารถบอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดรายการแรกกันเลยสำหรับเหรียญนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะคะ 2,400 บาทเป็นเหรียญที่ระลึกในงานทอดกฐินปี 18 นะคะสำหรับเหรียญนี้ 2,400 บาทนะคะพระยังสวยเดี๋ยวซูมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแป๊บๆหนึ่งนี่เลยค่ะพระสวยแบบนี้เลยนะคะองค์ด้านหน้านี้นะคะมาคู่แบบนี้เลยค่ะ 1,000 บาทนะสำหรับที่ระลึกวันครบ 6 รอบหลวงพ่อเกษมเขมโกปี 26 นะคะเป็นเนื้อผงมีจีวรแล้วก็มีนี่เลยค่ะเขาเรียกว่าเม็ดกระดุมนะเม็ดกระดุมนี่ด้านหน้าเป็นหนูด้านหลังเป็นพศนะคะพี่ๆมันอาจจะซูมให้พี่ๆดูไม่ได้ชัดนะคะพระเป็นเนื้อผงสวยงามเลยนะคะสำหรับ2องค์นี้นะคะ 1,000 บาทนะสำหรับรายการด้านบนนี้นะคะเป็นเหรียญศาลากลางหลวงพ่อเกษมปี 17 นะคะองค์นี้บอกเลยว่าผิวสวยแบบนี้เลยนะคะผิวสวยแบบนี้เลย 1,800 บาทเท่านั้นนะคะปี 17 เลยค่ะนี่ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะเป็นรุ่นศาลากลางเหรียญกลมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูองค์ต่อไปกันเลยสำหรับเหรียญเสือหมอบนะคะเสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลง 2,500 บาทค่ะเนื้อทองแดง บัวใหญ่หลวงพ่อสุดอีกหนึ่งองค์แล้วกันสำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นบัวใหญ่ปี 22 รุ่นมาตาปิตุภูมินะองค์นี้ 2,400 บาทนะคะหลวงปู่สิม 900 บาทนะคะองค์นี้ปี 17 หลวงปู่สิม 900 บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็ 25 พุทธศตวรรษเนื้อชินตะกั่วบล็อกหางหงค่ะบล็อกหางหง 4,300 บาทนะคะบล็อกหางหง 4,300 บาทผิวสวยอยู่เลยนะคะผิวสวยเป็นกระจกอยู่เลยนะคะสำหรับเนื้อชินตะกั่วองค์เดียวเที่ยวทั่วไทยสำหรับ 25 พุทธศตวรรษนะคะเป็นบล็อกหางหงนะ 4,300 บาทพี่ท่านใดอยากได้บล็อกธรรมดามาทางนี้เลยค่ะมีให้พี่ได้เช่าบูชาในราคาเพียง 1,400 บาท 1,400 บาทเท่านั้นนะคะดูรูปเพิ่มเติมทัก ID LINE อย่าลืมใส่ at ด้านหน้าทุกครั้งเลยนะคะพิมพ์ติดกันมาได้เลยนะคะองค์นี้เป็นเบี้ยแก้เนาะลูกนี้เป็นเบี้ยแก้นะคะหลวงปู่เจือทรงจันบินนะมีทรงค่อนข้างสวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นลงรักถักเชือกนะคะเบี้ยแก้วัดกลางบางแก้วนครปฐมนั่นเองนะคะสำหรับลูกนี้นะพี่ท่านใดอยากบูชานะคะประหลอดด้านในยังมีอยู่นะ 1,800 บาทเท่านั้นค่ะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อผงปี 2535 พระผงเจ้าสัวนะคะต้นตำรับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะองค์นี้แบ่งปันให้พี่ๆในราคาเพียง 900 บาทเท่านั้นนะพี่ท่านใดสนใจรายการพระเครื่องของช่องแม่บ้านเซียนพระอย่าลืม add ID LINE ขอรูปเพิ่ม